นี่คือกองปุ๋ยหมัก ที่ผมทำไว้นะครับ การทำปุ๋ยหมักแบบ ไม่กลับกรองนี้ เป็น องค์ความรู้จาก วิศวกรรมมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ อาจารย์ท่านได้สอนวิธีการทำไว้ อัตราส่วนก็ เศษใบไม้เศษหญ้าอัตราส่วน3ต่อ1เศษใบไม้3ส่วน เศษขี้วัวหรือมูลสัตว์1ส่วนนะครับ ผมหมักมาได้นี่เดือนหนึ่งแล้วล่ะ ผมก็เติมกองเรื่อยๆ ทำง่ายนะครับ ปลอดภัยด้วย ปุ๋ยหมักที่ได้นี่ผมว่า น่าจะได้เป็นตัน ผมใช้ใบยางพาราที่ร่วงจาก ต้นนะครับที่อยู่ในสวนผมนี่เอง ทำทิ้งๆไว้ครับรดน้ำทุกวัน ทุก7วันก็ เจาะรูกรอกน้ำลงไปให้มีความชื้น ลงไปถึง พื้นด้านล่าง จุลินทรีย์ก็จะทำงานก็จะย่อยสลายเศษใบไม้เหล่านี้ให้กลายเป็นปุ๋ย พอครบ2เดือนหรือ60วัน มันย่อยสลายดีแล้วเราก็นำไปตากแดดนำกองปุ๋ยไปตากแดดเพื่อให้จุลินทรีย์มันตาย ปุ๋ยก็จะเย็นตัว ก็จะไม่เป็น พิษต่อ ต้นไม้นะครับก็จะเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีเลยไม่ต้องซื้อหา ทำเองไว้ในสวน เวลาจะใช้ก็ใช้ง่ายครับ แนะนำให้ทำช่วงหน้าแล้งนะครับ ทำช่วงหน้าแล้งพอต้นหน้าฝนก็จะได้เอาใส่ต้นไม้เลยถ้าทำช่วงหน้าฝนแล้วหญ้ามันจะมาขึ้นกองปุ๋ยเราบริหารจัดการยากแต่จริงๆแล้วทำได้ตลอดปีครับ มีเศษวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็นฟางแห้ง ใบไม้เศษหญ้าทั้งสดทั้งแห้งนำมาขึ้นกองแล้วก็ใช้อัตราส่วน3ต่อ1อย่างที่ผมกล่าวไว้ทำได้เลย ลองดูนะครับ